กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะ วันนี้น้องหญิงมีรายการพระมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะสำหรับ EP นี้อยู่ที่รายการละ 300 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะพิเศษรับคู่อยู่ที่ 500 น้องหญิงจะส่งให้ฟรีกับไปรษณีย์ไทยนะคะ เก็บเงินปลายทางได้พี่ๆชอบองค์ไหน รายการที่เท่าไหร่ติดต่อน้องหญิงพระบ้านเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อน้องหญิงพระบ้านนะคะ เบอร์โทรและ ID Line น้องหญิงใช้เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ 064 973 8168 ค่ะ หรือพี่ๆจะสแกน QR Code ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะพี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ รอรับชมรายการพระจากช่องน้องหญิงได้ทุกๆวันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องหญิงขอเริ่มรายการแรกเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 1 น้องหญิงแบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะ ขยับให้พี่ๆได้รับชมใกล้ๆนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ 1 ค่ะ EP นี้น้องหญิงแบ่งปันเท่ากันนะคะ อยู่ที่รายการละ 300 ค่ะ ชอบองค์ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ รับชมภาพเพิ่มเติมทักไลน์หาน้องหญิงได้เลยค่ะ รายการนี้ปี 2526 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆ รายการที่ 2 นะคะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆ รายการที่ 2 ค่ะ ขอชมภาพเพิ่มเติมชัดๆกับน้องหญิงได้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นหลวงพ่อพระพุทธโสธรค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันรายการนี้นะคะ หลวงพ่อจาดค่ะ เป็นรายการเก่าๆ เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะพี่ๆค่ะ พระมเหสวนค่ะ รายการนี้ค่อนข้างเก่านะคะ ทักไลน์เข้ามาขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้ค่ะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะพี่ๆ รายการนี้ค่ะ พระนางพญานะคะ น้องหญิงขยับให้ชมใกล้ๆค่ะ รายการนี้เลี่ยมกรอบเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะพี่ๆ องค์นี้ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรค่ะ ขออภัยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้ออกวัดท้ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ รับชมกันชัดๆค่ะ เป็นรายการที่ 7 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นพระปิดตานะคะ รับชมใกล้ๆเป็นเนื้อไม้แกะค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ ด้านล่างมีฝังตะกรุดนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนโทรเข้ามาหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะพี่ๆ รายการนี้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ องค์นี้พิเศษมากๆค่ะ เลี่ยมกรอบลงยาเป็นอย่างดีค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ นี่ค่ะ และด้านหลังแบบนี้นะคะ พี่ๆทักเข้ามาขอชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะพี่ๆ เป็นรายการนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ เก็บเลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ พี่ๆรายการที่ 10 นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่11ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นพระสมเด็จค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ น้องหญิงขยับให้ชมใกล้ๆค่ะ ชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้ค่ะส่งตรงส่งไวกับไปรษณีย์ไทยทุกๆวันเลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะเหรียญจักรเพชรนะคะพี่ๆค่ะ ท่านท้าวมหาพรหมธาดาค่ะ เหรียญนี้รายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13ค่ะพี่ๆ น้องหญิงแบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะ เป็นพระพรหมทรงครุฑนะคะ รายการที่13ค่ะ นี่ค่ะ เหรียญรุ่นรับทรัพย์นะคะออกวัดโพทองค่ะ ต่อไปรายการที่14ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระซุ้มกอเก่าๆค่ะน้องหญิงให้ชมชัดๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ทักไลน์เข้ามาขอชมภาพได้ทุกรายการนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะพี่ๆน้องหญิงแบ่งปันเป็นรายการนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญท่านพ่อสีนวลนะคะ พิมพ์นั่งพานแบบนี้เลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ รายการที่15ค่ะ นี่นะคะและด้านหลังแบบนี้ค่ะ ออกวัดเกวียนหักนะคะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ นี่ค่ะน้องหญิงแบ่งปันรายการนี้หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันค่ะ รับชมกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชื่นชอบโทรเข้ามาหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งรายการค่ะ นี่ค่ะ ขยับให้ชมใกล้ๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 18 ค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ รายละเอียดเหรียญประมาณนี้ค่ะพี่ๆอันนี้ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ น้องหญิงได้เป็นแหวนเก่าๆมานะคะ อันนี้น้องหญิงไม่แน่ใจที่มาว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ เป็นรายการที่ 19 มีการเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะคะพี่ๆติดกรอบนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆค่ะ พี่ๆคอมเมนต์เข้ามาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะพี่ๆ น้องหญิงแบ่งปันเป็นรายการนี้นะคะ คุณแม่ชีบุญเรือนค่ะ องค์นี้เป็นพิเศษเลยนะคะ เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ นี่ค่ะ ชมชัดๆนะคะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นพระกริ่งนะคะ รายการนี้ ขยับให้พี่ๆได้รับชมนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นพระปิดตาค่ะ เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆ อันนี้ค่อนข้างเก่านะคะ ชื่นชอบองค์ไหนอย่างไรโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงมีตะกรุดเก่าๆอีกหนึ่งรายการค่ะ อันนี้จะมีหนุมานโดยรอบแบบนี้ค่ะ พร้อมกันนี้มีรอยจานด้วยนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ แล้วก็เป็นพิมพ์เสือแบบนี้ค่ะ น้องหญิงไม่แน่ใจนะคะพี่ๆว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ มีรอยจาน มีเสือ และหนุมานค่ะ รายการนี้รายการที่ 24 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะ รับชมชัดๆกันได้เลยนะคะ ขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ ทุกๆรายการเลยค่ะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะพี่ๆ องค์นี้ค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะพี่ๆ รายการที่ 26 ค่ะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วแบบนี้ค่ะ ขยับให้พี่ๆได้ชมกันใกล้ๆนะคะ รายการที่ 27 ค่ะ ทักไลน์เข้ามาหาน้องหญิงได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ เป็นพระกรุเนื้อดินเก่าๆนะคะ เลี่ยมกรอบข้างอย่างดีค่ะพี่ๆ รายการที่ 28 นะคะ นี่ค่ะ และด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการนี้นะคะ รูปหล่อพระปางอุ้มบาทค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้เก่าๆ ขยับให้พี่ๆชมชัดๆนะคะ รายการที่ 29 ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ พิมพ์อุ้มบาทนะคะ เป็นปางอุ้มบาทค่ะ เป็นลำดับรายการที่ 29 ค่ะ พี่ๆชื่นชอบทักเข้ามาหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 30 นะคะ นี่ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นพิเศษเลยค่ะ ได้เครื่องรางเป็นสาริกามานะคะ รายการที่ 30 ค่ะ นี่ค่ะ มียันด้านหน้าแบบนี้ค่ะ มีปิดแผ่นทองนะคะ เป็นพิเศษเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องหญิงก็มีพระมาแบ่งปันทั้งหมด 30 รายการค่ะ พี่ๆชื่นชอบองค์ไหน รายการที่เท่าไหร่นะคะ ติดต่อน้องหญิงพระบ้านเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆน้องหญิงจะส่งให้ฟรีทุกๆวันนะคะ โทรหาน้องหญิงหรือแอดไลน์หาน้องหญิงเบอร์เดียวกัน 064-973-8168 นะคะ หรือจะแคปหน้าจอนะคะ สแกน QR Code ทักไลน์มาหาน้องหญิงขอชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ หากมีรายการไหนที่แจ้งไม่ถูกต้องอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านจริงๆนะคะ พี่ๆค่ะก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ เปิดกระดิ่งไว้รอรับชมรายการพระจากช่องน้องหญิงได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆค่ะ น้องหญิงก็ ลาพี่ๆไปก่อน พบเจอกับน้องหญิงได้ใหม่ EP หน้านะคะพี่ๆค่ะน้องหญิงพระบ้าน สวัสดีค่ะ